อ่ะ ใครจะเลือกก่อน
ไป
ไปไตตาม
ตอนนี้ไม่เห็นติด
เก็บไปโต
อืม
ไม่น่าหนู
อันไม่เป็นไรมันโผล่นิดนึงได้
ตักเค้กไปโตนะทุกคนโอเคเริ่มเลยค่ะ
ได้ได้อันนั้นไตจะเลือกทุกคนหลับตาห้ามแอบ
ทุกคนหลับตา
อ่ะเรายังไม่ได้อ่านยังอ่านยัง
มองห้ามแอบมอง อ่านแล้วค่ะอ่านแล้ว
อ๋อ
ทุกคนหลับตา
อืม
ไตก็เลือกอันหนึ่งโชว์กล้องก็ได้
เออ อันนี้เลย
อย่าเลียอย่าเลียก็พอ
เลียไปแล้วด้วยอ่านตาทุกคนเลย
อ่ะตาติดตาติดทุกคนหลับตาต่อไปนะ
แต่ไม่เลียแต่ไม่เลียโอเค
หลับอยู่นะหลับอยู่น้อง
หลับอยู่นะ
อ่า
หลับอยู่
ติดเลือกต่อไปติดเลือก
สนิทเลย
แล้วเราถ้าเลือกอันเดียวกันโดยความบังเอิญอ่ะ
นั่นไง นั่นสิ มันจะแบบมันเทิงนิดนึง เสร็จแล้วบอกนะไม่จะเลียจริงเหรอ
เสียเสีย
ไม่แต่ไม่เลีย
ไม่เลียไม่เลีย
เออติดเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่านี่ตาพี่ตานะทุกคนหลับตานะ
ครับหลับอยู่ยังไม่ได้ดื่มเลยพ่อคนสุดท้าย
หลับแล้วอ่ะจะหลับอยู่แล้ว
เสร็จแล้วแม่แม่ลืมตาทุกคนหลับต่อไป
ตอนนี้ตาแม่เลือกเหรอ
ค่ะแม่เลือกเลยค่ะ อะไรก็ได้
Lost Story
เลือกเสร็จแล้วก็บอก
นี่แม่เลือกอันนี้
อ่า
อ่ะ แม่หลับตา
อ่าตาพ่อเลือกค่ะ
พอนะ
เหมือน werewolf เลยอะ
ค่ะ
เออจริง
อยากซื้อมาเล่นนะ
ผ่านไปสามชั่วโมง
อ่าพ่อเสร็จแล้ว
ทุกคนลืมตาพร้อมกัน
ตา
เย้
อ่ะไตจะเริ่มบินคนแรก ทุกคนจำของตัวเองได้
อ้าว
แต่ตายแต่ยังเล่นเกม
ใช่ไหม
ทำได้
เลยเกลียดเกมนี้ที่สุดอันนี้
รอดรอดยังรอด
รอด หมายถึงถ้าถ้าโดนอันที่แม่เลือกแม่ก็ต้องบอกว่า
รอดรอดรอด
ใช่
เป็นพิษเหรอรอด
รอด
รอด อ่ะตาติด
หนูนี่แหละตาย
รอดฮะ
ตาย
อ้าว
รอดได้เลยเหรอ
โอ้ตีดได้กินอันเดียวเองอะตีดไม่เป็นไร
ตอนนี้มีความผิดใช่ไหม อุ้ย
กินในนี้เอาเลย
นะไม่เป็นไรนะ
เอาเลย ตาหนู
อันตีก็ต้องนั่งรอเหรอ
นั่งรอ
อ้าวเราตายก็
นั่งรอนั่งดู
ตายคนแรก
หนูเอาอัน นี่
รอด
ตายอย่าอย่าอย่า
ได้ได้ได้
รอด ต่อไปตามแม่เหรอ
ใช่ รอด
ตุย
สีส้ม
แม่ก็ต้องหยิบของพ่ออยู่แล้ว
โอ้ได้กินอันเดียวเอง
โอ้
ตี
อ่ะ
แม่
ต่อไปพ่อ
อย่า
ใช่ตาพ่อ
อืม
ตาพ่อ
เฮ้ย
พ่อเหรอ นี่
รอด
กินมีคนรวยเลยตายอ่ะ
รอด
รอด รอด เหลือพิษของใครนะเหลือของแม่
เฮ้ยเดี๋ยวถามก่อน
รอดไหมรอดไหม
ตาติด รอด
รอดไหม
รอด
เอาพ่อไปแล้ว
กินก่อนสิ
พี่
โอ้
ต้องกินแล้วรอดไปถาม
เปลี่ยนอันแล้ว
แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
แล้วอ่ะ
ชิ้นส่วนเยลลี่
นี่ส่วนเยลลี่
อืม
รอดรอด ตาตาเนาะ
อืม
นี่สีแดง
รอด
รอด
น่ากลัว ตา
แล้วก็
เราสองคน
พ่อ อืมนั่นชุบชีวิต เดี๋ยวถ้าพ่อตานี้เสร็จ
ไม่ไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบตายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ตายไง
รอด
รอด
รอด ก็ต้องรอดอยู่แล้วหนูไม่มีสิทธิ์แล้ว
รอด อืม
ล็อกเราจะแจ็ค
รู้สึกอันนี้มันดูไม่ดีนะอันนี้ดีกว่า
รอด
อยากกินกันกินกัน
ว่าไง
ไม่ต้องเข้าปากไปเลย
รอดรอดรอด
มันต้องเข้าปากเลย
ก็เหลือสามอันเองในนี้มีตั้งเยอะถามว่าพ่อจะโดนอะโอกาสน้อยมากเพราะพ่อ
รอด ใช่ใช่ ตาฉัน อยากกินสีส้มแต่ว่า
ฮะ
ตายชัวร์
สีเขียวดีกว่าตรงนี้
รอด
รอดเพิ่งรอด รอดรอด
ตาพ่อแจ็ค
ของพ่อแม่อุ้ยผิวเข้มเข้มๆเอาอันนี้กัน
แดง
รอด
รอด
รอดตาไตไตเป็นคนชอบเสี่ยง
ฮะ
สามอันสุดท้ายกันดี
ชอบเสี่ยง
รอด
รอด
รอดรอด
เฮ้ย
อุ้ยไม่มีใครได้สีส้มเลย
เหลือสามคน
ตาฉัน
ทำไมจะไม่มีใครเลือกสีส้ม ฉันกินอันแรกเลย
อ๋อ
รอด
ดาพ่อ
ตาออก
พ่อบอกยังเคี้ยวไม่เสร็จเลย
อร่อยอ่ะ เฮ้ยเราได้กินจุๆเป็นครั้งแรกนะปกติตายคนแรก
เออจริง
เราสองคนรอบแรกอ่ะดีทำไมอ่ะ
ชุบชีวิตเถอะแม่ผู้เล่นใหม่
ตรงเนี้ย
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
ตาย
รอด
อ้าว
ใครบอกว่าเฮ้ยเหลือสองคน
น้อยตาดาแจ๊ ปะทุกคนนะเนี่ย
รอดเอ้ยก็ต้องรอดดิ
รอด
รอด
เรื่องของติ๊กกับแม่ใช่ไหมที่เป็นพิษ
อืม
หืมยากยาก
แล้วก็พ่อด้วย
เหลือคนตายคนแรกแล้วเหรอ
พ่อแม่กินแล้ว
ริมนี้ริมนี้
ตายไปแล้วสาม รอด กินให้จุกไปเลย กินให้ท้องบานไปเลย
เออยายอย่าเพิ่งตายเพราะถ้าตายเราต้องแบ่ง
เออจริงด้วย ใช่เราต้องแข่งทุกคน
ค่อยๆกิน
อืม
ใครใครกิน ใครก็กิน
กิน
ตายปกติแต่ไม่ได้กินเยอะ เอ้าตาใครเหรอ
อืม
เออ ผิวดำ
รอด
รอด
ต่อจากเนี้ยอัวจะเอาอะไรเกี่ยวกับอัว
นี่ริมริม
รอด
อันนี้คือผิวขาวใช่ไหม
อืม
อืม
อันนี้ดำ
กินให้ท้องแตกไปเถอะ น้ำตาลขึ้น
ตาตุ้ย
เอาละแสดงถึงความขาวของเรา
คุณขาวใจอ่ะ
รอด
รอด
เฮ้ย นี่
ก็เหลือหมดอ่ะเหลือสองอันไปเลย
รอด
แม่กับเด็กอาจจะได้อันเดียวกันนะ
เดี๋ยวปลุกด้วยนะ
แม่
เออนอนก่อน
ตาไต
เราเป็นคนหิวขาวต้องกินสองอันรู้สึกอันนี้มันเค็มๆ ไม่ได้สิแม่
แม่เรียนแบบ
รอด ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นฉันงี้
ริมริมนี้
อื้อหือตายชัวร์
รอด
รอดนะยายเราต้องรอดเราจะได้กินเยอะๆ
เฮ้ย เออ ใช่
โกงอ่ะ
แต่ว่าต้องมีใครเอาสีเขียวแน่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่อย่าลองเอาสีเขียวไปตายชัวร์
เอาดิ เดี๋ยวเอาด้วย
มาเลยตาไต
ตุย
อ้าว
เย้
ชนะ
อ่
อ่ะอันนี้แบ่งกั
ชนะ
า
นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นลองอย่าเพิ่งต้องมีของใครอีกคนหนึ่งอะ
พี่ตาลองกิน
ของติ๊ด
เรียงตามลำดับ
ก็เอาเจ้าเนี้ย
ที่โลได้แค่สอง
อันนี้รอดเหรออันนี้พี่ตา
ที่โลได้สอง
เดี๋ยวนึงทุกคนอย่าเพิ่งกิน
ก็รอด
ทุกคน
เราจะมาบอกที่หนึ่งกันนะคะทุกคน เอ้ยไม่เอาเอาคนที่แพ้คนแรกก็คือ
ที่โลได้สอง
สุดสุดหล่อคนนี้นะคะ ส่วนรองลงมานะคะ ก็จะเป็น
ปะอุ๊ย
คนเกย์ค่ะคนเกย์แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะเป็นอืมคนที่บูลลี่ไปทั่วนะคะทุกคน
ฮะบูลลี่ไปทั่ว
สุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่สกินส่วนคนที่อืมปกติก็แพ้แต่รอบนี้นะคะชนะก็คือ
ไม่อย่าไปเอียงไปตั้งนะไม่งั้นมันจะแบบไม่ไม่
จริง
คนนี้นะคะ ทุกคนน้องแว่น ส่วนคนชนะนะคะ อืมไม่มีนะคะ
เออได้ไม่มีไม่มี
อากี้พี่ตาเลือกนี่ละอันนี้รอด
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุกคน
นี่คนนี้ชนะ
อยากเฉลยอ่ะ
ทุกคนทุกคนฟังนะที่โลได้สอง
เฉลยหน่อย
เอ้ย
ก็คือแม่กับพี่ติ๊กแต่ได้สอง
อ่ะลองหยิบเลือกลองหยิบเลือก
ก็เอาอะไรก็รอดใช่ไหม
เออ
อ่ะหยิบหยิบหยิบไปที่ตาเองเลยตาหยิบ
อ่ะตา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 หยิบไปดิอันนี้รอด
อ๋อ มันเป็นของติ๊ดแล้วสินะ อันสุดท้ายอะเอาเรื่องอันนี้ติ๊ดจ้างของติ๊ดนะ
ที่ตาเลือก
ก็นี่แหละ
อ้าว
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 อ๋ออันนี้ อ๋อ
อ๋อ หืม
คือแบบตั้งใจมาก มันต้องมีคนหยิบของมันตรงกลาง
ชนะไม่พอแถมยังเลือกสุดท้ายได้ด้วยอื้อหืออะไรขนาดนี้เนี่ยบ๊ายบาย
อืมอะไร กินเลยทุกคนบ๊ายบายทุกคน